แปลไทยโดยเพจ กีวีมังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ลูซี่ อืม อาจารย์อยู่ที่ห้องพักครูหรือเปล่าอะพอดีเขาทำปากกาตกไว้เนอะ ชื่อเจอไป น่าจะยังอยู่นะ เดี๋ยวฉันเอาไปคืนให้ ห้องพักอาจารย์ ก๊อกก๊อกก๊อก กลับไปแล้ว ทำไมกลับเร็วจังนะ งั้นเดี๋ยวตอนบ่ายฉันเลิกเรียนแล้วค่อยเอาไปให้ที่เขาที่บริษัทก็แล้วกัน ฉือกวงกรุ๊ป เอาละกลับได้แล้วนะ รอให้แต่งงานกับเจอไปก่อนนะ ถึงเวลานั้นเธอจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้เลย พี่คะ อืม ไอ้ยานี่เขินเลยเนี่ย แล้วถ้าเธอกับเจอเป่ยมีลูกกันจะทำยังไง เอ๊ะ ชื่อเจอเป่ยจะแต่งงานเหรอ ผู้หญิงคนนั้นเป็นคู่หมั้นของเขาเหรอ นี่ปากกาของชื่อเจอเป่ยรบกวนช่วยไปคืนเขาอีกทีนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ แม่เจ้า มีคนฆ่าตัวตายงั้นเหรอ ยังเด็กอยู่เลยนะเนี่ย นั่นสิ น่าเสียดายจังเลยนะ ได้ยินมาว่าชีวิตของเธอรันทดมากเลย แต่ก็ช่างเหอะ ยังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานี่นะ อย่าไปพูดถึงเลย มีคดีฆ่าตัวตายอีกแล้วเหรอ จุดที่เหมือนกันในคดีฆาตกรรมช่วงที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่าพวกเขาทำงานในอุตสาหกรรมเดียวกัน หรือว่าที่จะเป็นแค่เรื่องบังเอิญนะ ขอโทษนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ ฮัลโหล หนึ่งหนึ่งศูนย์หรือเปล่าคะ เพื่อนฉันฆ่าตัวตายอยู่ที่ ไม่จริง สถานที่ในการฆ่าตัวตายมันไม่ใช่ คุณลุกขึ้นก่อนเถอะค่ะ เธอเองเหรอ บังเอิญงั้นเหรอเนี่ย ผู้หญิงคนนี้คือคนที่ฉันเจอที่โรงแรมเมื่อคราวก่อนนี่นา เธอเป็นผู้หญิงของสงชื่อซวน นั่นสิบังเอิญจังเลย ฉันชื่อเสี่ยวม่านค่ะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันชื่อลู่ซีค่ะ ไม่ทราบว่าคนที่ตายเป็นใครเหรอคะ เสี่ยวเฟิร์นน่ะ เธอเป็นรูมเมทของฉันเอง พอฉันกลับมา ฉันก็เห็นว่าเธอนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงแล้ว ทำไมเธอถึงได้โง่อย่างนี้ก็ไม่รู้ ทำไมต้องฆ่าตัวตายด้วย ก่อนหน้านี้เธอเคยมีความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าคะ ไม่เลย ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นโรคมะเร็ง แต่มันก็อยู่ในขั้นเริ่มต้นเท่านั้น ยังสามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่ก่อนที่ฉันจะออกไป เธอได้สั่งงานเดลิเวอรี่มาส่งที่บ้าน เธอจะฆ่าตัวตายได้ยังไง อาหารเดลิเวอรี่เหรอ และตอนที่เธอตาย เธอได้แต่งหน้าอยู่หรือเปล่า เปล่านะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เธอไม่ได้ฆ่าตัวตาย แล้วคุณรู้ได้ยังไง ทำไมเมื่อกี้คุณถึงบอกว่าผู้ตายไม่ได้ฆ่าตัวตายล่ะ คุณรู้จักกับผู้ตายงั้นเหรอ ฉันอยากพบหัวหน้าเย่เฉินค่ะ หัวหน้าเย่เหรอ คุณรู้จักหัวหน้าเย่ด้วยเหรอ ฉันไม่เคยเจอกันหรอกค่ะ แต่อาจารย์ของฉันบอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรก็ให้ไปหาเขาได้เลย ขอแค่ฉันได้เจอเขาแล้วหลังจากนั้น ถ้าคุณอยากรู้อะไรฉันก็จะบอกทุกอย่าง อืม งั้นรอสักครู่นะ สวัสดีครับได้ยินว่าคุณอยากพบผมงั้นเหรอ หัวหน้าเย่เฉินใช่ไหมคะ ผมเอง ผมจะเรียกคุณว่าอะไรดีครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ ฉันชื่อลู่ซีค่ะ เป็นนักศึกษาคณะจิตวิทยาชั้นปีที่สอง มอหลินต้านะคะ จิตวิทยา ผมเข้าใจแล้ว แล้วทำไมคุณถึงบอกว่าผู้ตายไม่ได้ฆ่าตัวตายล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องค่ะ ฆาตกรรมต่อเนื่องกันเหรอ คุณมีหลักฐานหรือเปล่า อืม ผมขอเหตุผล ผมอยากฟังเหตุผลที่สามารถทำให้ผมเชื่อคุณได้
ได้ค่ะ ดูนะคะ ผู้ตายคนแรกนั้นกระโดดตึกฆ่าตัวตายจากชั้นดาดฟ้าของโรงแรมแห่งหนึ่ง แต่ว่ามีรอยเช็ดเครื่องสำอางบนใบหน้าของเธอ และมีพยานเห็นเหตุการณ์ว่าเธอลังเลก่อนที่จะกระโดด และหันหลังกลับไปแวบหนึ่ง ผู้ตายคนที่สองดูเหมือนว่าฆ่าตัวตายบนเตียงของโรงแรม ก่อนตายก็สวมชุดยูนิฟอร์มของบริษัท ขนาดรองเท้ายังไม่ได้ถอดเลยด้วยซ้ำ บนหน้าก็มีรอยเช็ดเครื่องสำอางไปแล้วเหมือนกัน อีกอย่างผู้ตายทั้งสองคนนี้ยังทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมที่พิเศษเหมือนกันอีกด้วย
ผมก็เคยวิเคราะห์การตายของสองคดีนี้ไว้แบบนี้เหมือนกัน จากมุมมองนี้ผมก็ว่าสองคดีนี้น่าสนใจอยู่
อันที่จริงวิธีการของฆาตกรดูไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่ ก็หนีออกจากที่เกิดเหตุได้โดยบังเอิญ แต่กลับทำให้มันแย่ลงกว่าเดิม
แล้วสรุปคุณลู่รู้ได้ยังไงครับว่าผู้ตายวันนี้ไม่ได้ฆ่าตัวตาย
เพราะว่าเธอกินข้าวหมดกล่องยังไงล่ะคะ ฉันถามรูมเมทของผู้ตายแล้วข้าวกล่องนั้นเธอได้สั่งมาจากร้านเดลิเวอรี่ค่ะ
แล้วมันอธิบายอะไรได้ล่ะครับ กินข้าวเสร็จแล้วฆ่าตัวตายไม่ได้หรือไง ไม่ใช่หรอ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออาหาร มันเป็นสิ่งที่แสดงถึงความอยากเอาตัวรอดตามสัญชาตญาณของคน เพราะผู้ที่คิดจะฆ่าตัวตายจริงๆ มักจะไม่อยากอาหาร
ใช่ค่ะ
งั้นรบกวนคุณลูกบอกหน่อยได้ไหมว่าผู้ตายคิดอะไรอยู่
ไม่มีปัญหาค่ะ ดูลักษณะเบื้องต้นของผู้ตายแล้วเป็นเพศหญิงอายุราว ยี่สิบถึงสามสิบ หน้าตาธรรมดาแล้วก็รู้จักกับผู้ตายก่อนหน้านี้ หรือจะพูดอีกอย่างพวกเธอน่าจะเคยทำอะไรฆาตกรมาก่อน ตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่
พิจารณาแล้วว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม สั่งการลงไปสอบสวนพยานรู้เห็นและบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว เอาละไปทำงานได้ ครับผม คุณลูกนี่ก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวผมไปส่งนะ กินลูกอมไหมผมให้
ขอบคุณค่ะ